น้องพี่ตู้หน่อย ไหนได้ก็ขยี้เอาไหนไม่ได้ก็
อันนี้น่าจะเป็นล้านคันนี้ถึงไหม
1.2 ล้าน
1.2 ล้านครับโรบอคอปดูภายในเขากว้างนะ แต่ปกติไอ ฮีโน่เนี่ยไม่กว้างเนาะฮีโน่
ไม่
อันนี้จะกว้างมากเลย ขับสนุกไหมขับเหนื่อยไหม
ไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่หรอก
มันมีกี่เกียร์
มี6 เกียร์
6 เกียร์ป่ะ7 เกียร์กับถอยหลังบ่
ครับ
รู้ว่าใส่เกียร์ง่ายอย่างเขาขับหน่อยได้ไหม
ครับ
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้พูดเล่น <laughs> เรายังไม่ขับ
โอ้ระดับ ใบขับขี่ท่อสี่อะเนาะ
เฮ้ยท่อสี่อะไรรู้ได้ไงเอง บรรระ
ไม่ได้อะไรระดับใบขับขี่ท่อสี่เนาะ
เอ้ยมีน้ำกินไหม ขอน้ำกินสักแก้วได้ไหม
นี่มันจะน้ำขวดนี้ครับ
นี่ครับ อันนี้ซื้อเอาหรือว่าเติมน้ำมันเติมน้ำมัน
เติมน้ำมัน
เอ้ยขอถามหน่อยได้ไหมน้ำมันเถ้าแก่เขาเติมให้หรือว่าเติมเอง
แล้วแกมีให้ครับ
อ๋อเบิกทุกวันใช่ไหม
น้ำมันมีให้ วันไหนมีเงินเติม
ก็แล้วเงินเขาจ่ายยังไงอ่ะ
ผม10 วันเบิก
อ๋อ10 วันเบิกครับ10 วันนี่เถ้าแก่ดินด่วนเขาจะมา
ไม่มา
เอาไม่มาโอนให้เลยใช่ไหม
ไม่มานานแล้วนี่นานแล้วเหรอ
บ่ เอาแล้วยิงเบิกเงินกับเถ้าแก่ยังไงบ่
ก็ เก็บปินไว้เบิกแล้วก็โอนให้ผมเขาก็โอนมาให้ค่าแรง
ค่าแรงฮิงจะได้10 วัน หรือว่าเดือนหนึ่ง
ก็ได้ 10 วัน
10 วัน
เอาทุกวันที่เงินออกอ่ะผมคิดเงินตอนไหนผมได้เงินตอนนั้น
โอ้แน่นอนเลยว่ะ นี่ครับดินด่วนเขาจะเป็นคนที่ตรงต่อเวลานะแล้วก็จ่ายเงินให้ลูกน้องได้เป๊ะๆเลยไม่มีการโกงโกงไหม
ไม่
ใครว่าดินด่วนโกงไหม
ไม่มีโกงหรอก
ไม่มีโกงใช่ไหม
มีแต่ให้
มีแต่ให้ใช่ไหม
ให้พิเศษ
บางครั้งเขาบอกว่าดินด่วนเนี่ยจะขี้เหนียวครับ จริงไหม
ใคร
ไม่มีคนว่าดินด่วนเนี่ยขี้เหนียวอ่ะ จริงไหม
ไม่รู้
เสียวุฒิอ่ะ
ขี้เหนียวเรื่องอะไรท่านเลย
ไม่มันเขาบอกว่าเรื่องเงินเรื่องอะไรนี่ดินด่วนเนี่ยจะถามลูกน้องเขาเนี่ย
เรื่อง
ลูกน้องเขาจะบอกว่าดินด่วนจะไม่ขี้เหนียวนะ ก็คือเรื่อง
เรื่องเงินก็ไอ้เรื่องค่าแรงก็ไม่ขี้เหนียวแกก็มีพิเศษให้บ้าง
เออ
เรื่องกินแกก็ไม่ขี้เหนียวแกก็ไปกับแกแกเลี้ยงแกก็อะไร
นั่นแหละ ไม่บางคนก็ว่าดินด่วนเนี่ยจะเคี่ยวกับลูกน้อง
เที่ยวอะไรไม่เห็นโทรหาผมเลยกี่วันแล้ว
ว่า
เคยโทรหาหรอไม่
ไม่ต้องหาเลย เงินนี่รับเป๊ะๆเลยใช่ไหม
เงินออกก็โอนให้ส่งสลิปส่งอะไรให้
เออ
ส่งบัญชีให้แกก็โอนมานอกจากรถจะเสียเราจะโทรหาแก
อ๋อ
ถามแกเลยแกไม่เคยโทรหาผมหรอก
ว่าโอ้แปลว่าดินด่วนนี่จะปล่อยให้ลูกน้อง บริหารรถ ก็คือ
นอกจากจะโทรมาถามว่าเออวิ่งไหมคุยกับแก โทรมาครั้งหนึ่งไม่เกิน2 นาที
วันไหนไม่มีวิ่งเนี่ย ดินด่วนจ่ายไหม
ไม่ก็เราไม่ได้ทำงาน
อ๋อไม่ได้ทำงานก็คือไม่จ่ายเออก็ใช่ก็เป็นรายวันเนาะ
ใช่ ใช่ไม่ได้รายเดือน
อืมเป็นรายวันใช่วันไหน วันไหนวิ่งสองสามเที่ยวงี้เขาจ่ายเต็มไหม สมมติว่าวิ่ง
ไม่เคย
วิ่งปุ๊บฝนตกเนี่ยได้สามเที่ยวอ่ะ
ไม่เคยได้ลงบิน
ไม่ลง
ผมเอามารวมที่เดียวแล้วก็ลง
มารวมทีเดียวไหม
เมื่อวานก่อนก็วิ่งไปสองเที่ยวใช่ไหม
เออ
ผมก็ไม่ได้ส่งให้พี่วุฒิผมก็เก็บตัวไว้
อ๋อ อ๋อหมายถึงว่า
พอมาวิ่งรอบหลังวันนี้ใช่ไหม
เออ
ผมเอารวมไปเลย
อ๋อ อ่ะ รวมไปเลยดิ วันหนึ่งเนี่ยเองได้กี่เที่ยวกี่วันเนี่ยเอาวันพูดถึงเนี่ย สองหนึ่งอ่ะวันนี้สองเที่ยวเองไม่ได้รวมว่าวันนี้ไม่ได้ทำงานใช่ไหม
ก็คือไม่ได้ทำงานนะสองเที่ยวคือสองเที่ยว
อ๋อ
ก็ไม่ได้ลงบินบัญชีไม่ได้ลงไม่ได้ส่งให้พี่วุฒิไง
เอาแล้วเขาจะ
แล้วก็เก็บตัวไว้แล้วเราค่อยเอามารวมว่าวันเนี้ยวันไหนที่วิ่ง วันนี้ได้8รวมมันเมื่อวานเป็น10
10นี่เป็นกี่วันน่ะ
ก็วันเดียวไง ก็เอาของที่สองเที่ยวมารวมวันนี้
อ๋อไอ้สองเที่ยว
ให้เป็นวันเดียว
สองเที่ยวไอ้ฮิงไม่นับ
ไม่นับ
อ๋อ
ก็เอามาอันนั้นมารวมวันนี้ให้เป็นวันเดียว
อืม ทำงานหน้าฝนก็ต้องเข้าใจเถ้าแก่ด้วยนะบางทีก็ไม่ใช่สองเที่ยวก็คิดเป็นหนึ่งวันนะไม่ใช่เนาะ
ใช่คิด หนึ่งวันอาคารน้ำมันเขาก็ไปแล้ว
อืมเออ อู้แซงแล้วไหม
เขายางใหญ่กว่านะโอ้
มันไม่เกี่ยวหรอกไอ้ฮีมันอยู่ที่ใจ ยางเล็กยางใหญ่ไม่เกี่ยวหรอก
เขาน้ำมันเขาเติมเองขับเองด้วยเนาะ เหยียบยังไงก็ได้เดี๋ยวเราจะโค
อืม อันนี้ไอ้ฮิงจะเป็นคนที่ เกรงใจเถ้าแก่มากเลย วันหนึ่งก็คือ วันไหนได้สองเที่ยวไอ้ฮิงไม่คิด
ไม่ได้คิด ก็เสีย
เอากี่เที่ยวเอากี่เที่ยวไอ้ฮิงคิดเป็นหนึ่งวัน
ก็คูณไปแล้วแกเหลือก็คิดหนึ่งวัน
อ๋อ ก็คือวันไหนที่
แปด
ได้สองเที่ยว
แปดเก้าเที่ยวขึ้นมาล่ะ
อ๋อแปดเก้าเที่ยวจะคิดเป็นหนึ่งวัน
ใช่
วันไหนได้สามเที่ยวไอ้ฮิงจะไม่คิด ใช่ไหม
แค่วิ่งวันนั้นสองเที่ยว
ก็คือ
วิ่งได้สองเที่ยวกันเราไปเอาเที่ยวสามฝนตกกลับบ้านแล้วก็ไม่ได้คิด
อ๋ออ๋อไม่ได้คิดเอง
ไม่ได้ส่งให้แต่ตัวก็อยู่นี่
อ๋อเองนอนอยู่นี่บ่
นอนบ้านเมีย
เฮ้ยเองมีเมียเหรอ นอนบ้านเมียบ่เมียอยู่ตรงไหน
แล้วอยู่บ้านผม ฝั่งบ้านผม
เอ้ยขอดูรูปเมียหน่อยได้ไหมเฮ้ยเปิดเผยหน่อยได้ไหมไอ้เฮ้ยไอ้มีเมียเปิดดูในรูปโทรศัพท์ให้หน่อยวะดูหน่อย
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่มี
เอ้ย
ไม่เคยเก็บไว้หรอก
เมียเองทำงานไหน
ขายไก่ห้าดาว
ขายไก่ห้าดาว
ไก่ทอดห้าดาว
อาฮิงมีเมียแล้วครับอาฮิงสละโสดแล้วนะใครที่ จะจีบอาฮิงเนี่ย
ไม่ หรอก
ใครที่จีบไอฮีนก็เสียใจด้วยครับขอแสดงความเสียใจ ในไว้ณที่นี้ด้วยไอฮีนมีเมียแล้ว แต่มันกว้างมากเลยเนี่ย ชอบมากเลยอะ1.2 ล้านบ่
ครับ
อันนี้ดินด่วนซื้อสดเลยเด้เนาะ
ผ่อนสองงวด
ผ่อน2 งวดครับ งวดแรกเท่าไหร่
ไม่รู้ยังไม่ได้ไปกับเขา
ดินด่วนนี้มีเงินเยอะว่ะ ดินด่วนมีทั้งหมดกี่คันวะ มีน้องอะไรนะ น้องมะนาว
นมเย็น
นมเย็น อันนี้ชื่ออะไรคันเนี้ย
อินซี
อินซีไอเจ้าอินซีครับคันนี้
แล้วของแก ไม่มีให้ลงน้องขับก็สามคันนะ
ไอ้ธงขับคันไหน ไอ้ธงขับคัน
นมเย็น
นมเย็น แล้วมีไอ้ธงอ่ะ
ไม่ใช่ออกแล้วคู่เลยนี่
ไม่รู้แต่ก่อนนะ
แต่ก่อนไม่ต้องขับมะนาว
อ๋อมะนาวใช่ไหมกับนมเย็นใช่ไหม เฮ้ย เขาไม่เอามาวิ่ง3 คันเลยปะ
ออกมันไม่มีใครมาออก
อ๋อ เฮ้ย แต่เคยเดินตำรวจจับไหม เคยโดนไหม
ข้าโดนตำรวจจับ
ทางหลวงใครเคลียร์ให้
ถ้าเก่ง
เราต้องจ่ายให้เถ้าแก่ไหม
เดือนละพัน
อ๋อก็คือดินด่วนเขาจ่ายเดือนละ 1,000
ครับ ครับ ก็ยังไงป้ายเขียน
มีป้ายเคลียร์อีกเออดีแต่ว่า
ติดป้ายไว้
เนี่ย วิ่งตามเมืองก็ต้องเข้าใจครับ ทุกอย่างมีกฎมีระเบียบหมด
ธรรมดาเรารถแต่ล้อบางคนใหญ่เราก็ต้อง
ธรรมดา
เคลียร์เขานิดหนึ่งเลยค่ากาแฟ
ค่ากาแฟ <laughs> อันนี้เราไม่ระบุว่าเขาวิ่งตรงไหนนะ เรามาถ่ายทำก็คือ เขาอยู่โซนไหนเราไม่รู้ อันนี้ตำรวจป่ะ
กูไป
อ๋อนี่กู้ภัยครับโอ้นึกว่าตำรวจทางหลวงอ่ะ
ใช่ใครน้ำ
ผู้ชายขายน้ำ
เห็นวุฒิโทรมาวันนั้นว่าจะเอารถมาอยู่นี่ครับ
บ่
ราคาคนขับ
เอ้ยสมัครขับได้ไหมตกงานมาตอนเนี้ย
ไม่มาขับอ่ะ
ได้ไหม
โอ้ไปผิดเราสี่ขับรถมาเลย
วันละ500
ไม่ต้องออกรถน้ำมันเลย เนี่ยดูอ่ะนั่นแหละรถน้ำมัน
เดี๋ยวเราจะ ไปกู้ตังก่อน มาขับกับไอฮีนดีกว่า <laughs> กลัวไอฮีนแซงเลย
แล้วมันได้ทุกวันนะ
ได้ทุกวันเลย
ก็วิ่งถ้าฝนไม่ตกก็ได้วิ่งงานทุกวัน
ก็คืองานเที่ยวแกใส่เยอะได้นะพูดถึงนะเนี่ย
อันนี้งานเหมา
อันนี้เมาบ่ โอ้โหมีนาละใส่เยอะอยู่ถ้างานเที่ยวใส่แบบไหน
ใช่ครับใส่ยาว
ทั้งหมดกี่คันนะรถ
ๆราว10 คันมั้งตอนนี้
ตอนนี้นะ
นั่นแหละ
ตอนนี้วิ่งอยู่10 คันครับ ก็วิ่งได้ราคานะในโซนนี้ครับเพราะว่าเคยมาวิ่งอยู่ วันหนึ่ง ถ้าวิ่งไกลๆอ่ะ7 เที่ยวแค่นั้นแหละจอดเลย เนี่ย
ถ้าวิ่งเข้าเมืองได้สูงสุด8 เที่ยว
7-8 เที่ยวครับอู้อันนี้สวยแต่ว่ารถใครเนี่ย
พี่
ว้า
เสียพี่
นี่ครับ มาถึงแล้วบ่อ ก็ไม่ไกลครับไปกลับประมาณ ถึงไม่10 กิโล
ประมาณ10 กว่า 10 หน่อย
10 หน่อย
นี่รถเถ้าแก่
ๆอันไหน อันนี้รถเถ้าแก่ป่ะ
อะไรอาชีพ
อ๋ออะไรคันนี้ยางเก้ารถใครเนี่ย
เอ้ย
เนี่ย
รถพี่ชายแก
อ๋อแต่โซนเนี่ยเขาจะใช้ยางเก้ากันดิ ยางแปดไม่ค่อยใช้กันนะยางใหญ่
ยังใหญ่ แต่เข้ายังใหญ่เข้าในเมืองไม่ได้หรอก
แต่เสียเปรียบรถยางแปดนะ
ใช่
เพราะว่าซอยเล็กๆอ่ะเขาไม่สามารถจะเข้าได้อันเนี้ยมันเหมือน10 ล้อเลยดิ
10 ล้อดีๆเลย
10 ล้อเลยอ่ะอันเนี้ยยางใหญ่ๆเนี่ย ยาง10 ล้อ
สปีดอาร์แล้วเนาะ
สุดยอดมาก เราก็ไม่เคยมาเจอไอ้ยางใหญ่ๆ แถวบ้านกรวดเฮ้ยไอ้ง่วงนอนบ่ เฮ้ยไม่มีร้านค้าไว้จอดซื้อกาแฟวะ
แอร์เย็นแล้วก็ง่วงี
เด๋ยวจะเลี้ยงกาแฟอาฮิงหน่อย
แอร์เย็นแล้วก็ง่วงนอน
กินไหมกาแฟอ่ะหรือกินน้ำแดงไหม
โอ้ไปกินตอนนี้นอนตอนไหน
กินน้ำแดงดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเราพาฮิง
บ่าย 3แล้ว
กินน้ำแดงกันอุ้ยบ่าย 3แล้วบ่
จะบ่าย 3แล้ว
เฮ้ยจะกลับบ้านยังไงวะเนี่ย
โอ้กลับบ้านพอ2 ชั่วโมงแล้วพี่ตุ้ง
<laughs> ทางไม่จมครับแต่ว่ามันจะเละเปื้อนรถเราเข้ามาเปื้อนหมดเลยอ่ะ
โอ้โหมีแค่นี้แหละมันไม่จมเลยมัน
ไม่จม ตรงนี้เขาขุดกี่ไร่เนี่ย
ไปทางสนามบินก็ได้
เอ๊ะตรงนี้เขาขุดกี่ไร่อ่ะ
50
50 ไร่ <laughs> อันนี้มันได้กี่ไร่แล้วนี่
ไม่รู้เหมือนกัน
ขุด50 ไร่เลยเหรอ
ใช่จะทำก่อสร้าง
อ๋อจะทำมอเตอร์ไซค์ เขาขุด50 ไร่เลยวะ เขาซื้อขุดวะ
ใช่
โอ้50 ไร่ไม่ใช่กี่สิบล้านวะ
พูดแล้วไร่ละกี่ล้านก็ไร่ละกี่แสนนะ ไร่ละ4-5 แสน
แต่พูดถึงได้กำไรดิ
แต่ค่าดินเที่ยว200เลย
ใช่ไหมค่าดินนะถ้าใครมาซื้อนะ
ใช่
อ่ะเขามาเก็บเที่ยวอะไรตรงนี้วะ ไม่เข้าใจ
ฮะ
เขามาเก็บเที่ยวอะไรตรงเนี้ย
เก็บเที่ยวเลย
บัตรตัว
เขาเก็บไปเช็คไง
หมอ
เขาได้กี่เที่ยวเขารู้หมดเลย
อ๋อห้ามโกงไม่มีใครโกงใช่ไหมโกงไม่ได้
ใครโกงก็โดน
โดนอะไรไล่ออก
โดนไม่ให้วิ่ง
มีด้วยเหรอมีโกงไหม
แกไม่ให้เอาดินเลย
มีโกงไหม
มีพวกไม่จ่าย
อะไรนะ
พวกไม่จ่าย มี
พวกกระจาย
พวกไม่จ่ายเงินนะ
อ๋อพวกไม่จ่าย
ถ้าเรานานๆทีเก็บ นั่งมัวจะนั่งไม่ยอมเก็บบางคนก็เหลี่ยม ไม่โยน ถ้าใครเอาก็เอากระป๋องมาให้โยนบางคนก็ไม่โยน
บ่ อันนี้ครับถึงบ่อแล้วครับ เดี๋ยวเรา จะลงก่อน เดี๋ยวรออีกน่าจะไปอีกเที่ยวหนึ่ง เดี๋ยวดูว่าเขาใส่ดินเยอะไหมกับไอ้ยางก้าวเนี่ย อันนี้ชื่ออะไรเนี่ย
ไหน
เนี่ยขับรถไถเนี่ย
ตาล
ฮะ
ตาล
อ๋อ ตาลเหรอ
มันฉายามันตาลคอคาร์บอน
อ๋อทำไมอ่ะ
ตาลคอคาร์บอนเราไปถามมันว่า
คือ อ๋อ